แต่พระองค์ตรัสว่า คนทั้งหลายที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า แล้วถือรักษาไว้ต่างหากที่เป็นสุข สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบสอง สำหรับพระธรรมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ นำมาจากหนังสือ กุญแจแห่งการเป็นสาวกที่เกิดผลของพระเยซู เขียนโดย นายแพทย์อาจารย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ พระประสงค์ที่เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้าต่อบุตรของพระองค์มีอะไรบ้าง คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ พระองค์ทรงเต็มใจที่จะตอบคำอธิษฐาน ซึ่งกล่าวไว้ในอิสยาห์บทที่ หกสิบสอง ข้อที่ ยี่สิบสี่ และมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนชั่วยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอจากพระองค์ พระองค์ทรงรอคอยมนุษย์ ทุกคนให้กลับใจมาเป็นบุตรของพระองค์ ในเยเรมีย์บทที่ สาม ข้อที่ สิบเก้า นะคะ กล่าวไว้ว่า แต่เรากล่าวว่าเราจะตั้งเจ้าไว้ท่ามกลางบุตรทั้งหลายของเราอย่างไรดีหนอ และให้แผ่นดินที่น่าปรารถนาแก่เจ้า เป็นมรดกที่สวยงามที่สุดในบรรดาประชาชาติ และเรากล่าวว่า เจ้าจะเรียกเราว่าพระบิดาของข้าพระองค์ และจะไม่หันกลับจากการติดตามเรา พระองค์นะคะทรงยินดีที่จะแสดงความเมตตาของพระองค์ต่อบุตรของพระองค์ค่ะ กล่าวไว้ในมีคาบทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบแปด นะคะ ใครเล่าจะเป็นพระเจ้าเสมอเหมือนพระองค์ ผู้ทรงแยกโทษความชั่วช้า และทรงให้อภัยการละเมิดแก่คนที่เหลืออยู่ อันเป็นมรดกของพระองค์ พระองค์มิได้ทรงถือพระพิโรธเนืองนิด เพราะว่าพระองค์ทรงพอพระทัยในความเมตตา พระองค์มีแผนการให้เรามีชีวิต และมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ค่ะ กล่าวไว้ในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบ ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ พระองค์อยากปลดปล่อยเราจากความกลัวนะคะ ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งกล่าวไว้ว่า อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านเชื่อในพระเจ้า จงเชื่อในเราด้วย และในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อที่ห้าถึงเก้ากล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าได้ร้องทูลพระเยโฮวาในยามเป็นทุกข์ พระเยโฮวาทรงตอบข้าพเจ้าและทรงตั้งข้าพเจ้าให้อยู่ในที่กว้างขวาง มีพระเยโฮวาอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว มนุษย์จะทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้เล่า พระเยโฮวาทรงอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า พร้อมกับผู้อื่นที่ช่วยข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงจะเห็นความปรารถนาของข้าพเจ้า ต่อคนที่เกลียดข้าพเจ้านั้นสำเร็จ การวางใจในพระเยโฮวาก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในมนุษย์ การวางใจในพระเยโฮวาก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในเจ้านาย พระองค์นะคะอยากให้เรามนุษย์ทุกคนได้รับชีวิตนิรันดร์ค่ะ กล่าวไว้ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สองถึงสาม ในพระนิเวศของพระบิดาเรา มีคฤหาสน์หลายแห่ง ถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้ว เราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย และถ้าเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหน ท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วย พระองค์นะคะอยากให้ทุกคนได้รับความรอดค่ะ กล่าวไว้ในหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่สามถึงสี่ การเช่นนี้เป็นการดีและเป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ผู้ทรงมีพระประสงค์ ให้คนทั้งปวงรอด และให้มาถึงความรู้ในความจริงนั้น พระองค์นะคะทรงอยากช่วยเหลือเราเมื่อยามทุกข์ยากและดูแลประทานสิ่งจำเป็นในชีวิตของเราค่ะ กล่าวไว้ในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่เจ็ดค่ะ จงละบรรดาความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้าย ช่วงที่เรานะคะจะอธิษฐานร่วมกันแล้วค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ได้เข้ามาเรียนรู้ถึงพระประสงค์ที่เต็มไปด้วยความรักของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งดีที่พระองค์นั้น มีให้กับเราทุกคน ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรอดและทุกสิ่งดีจำเป็น ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับข้าพระองค์ในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรัก พระเมตตาของพระองค์ที่อยากจะปลดปล่อยข้าพระองค์ทั้งหลายจากความกลัว และให้ได้รับความรอดนิจนิรันดร์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีแผนการให้กับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ชั่วนิจนิรันดร์ ขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ